You now. I need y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 ou.
กันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง Black Rangers เลยครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอเสียสละเวลาอันน้อยนี้เพื่อกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มหีบฮาโลวีนนะครับแล้วก็สุ่มเกียร์เลโอนาร์ดด้วยนะครับก็คือเกียร์เลโอนาร์ดนะผมบอกเลยว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เพิ่มโอกาสแล้วทุกคนเพิ่มโอกาสเพิ่งไปนะทุกคนอ่ะเดี๋ยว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 เรามารับกล่องสุ่มเกียร์ฮาโลวีนก่อนนะครับทุกคนก็ภาวนาขอให้ได้เกียร์ที่ใช้ได้ที่ไม่ใช่ช่องแรกอ่ะทุกคนเออขอให้เป็นชุดฮาโลวีนละกันนะครับทุกคนก็อ่ะก็ไม่อยากได้ที่คาดผมหูแมวด้วยนะทุกคนก็ชุดฮาโลวีนต้องมาแล้วแหละครับทุกคนอ่ะหนึ่งสองสามไม้อึ๊บโอ้โหมาแล้วครับฝูทุกคนมาจริงว่ะเฮ้ยมาจริงนะทุกคนสลับชุดฮาโลวีนนะโอเคถือว่าดวงดีและดวงมาดวงมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นเกียร์กันต่อเลยละกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูเกียร์ในคลังของผมนิดนึงนะครับว่ามันมีเกียร์อยู่กี่ชิ้นอะไรบ้างนะทุกคนก็เอลซ่าก็ติดประมาณนี้แล้วคนก็เออเป็นชุดฮาโลวีนมีชุดฮาโลวีนกี่ชุดวะสองชุดนั้นน่าจะจำไม่ผิดนะครับทุกคนเอากดผิดอ่ะดูนิดนึงนะครับว่ามีชุดฮาโลวีนกี่อ่ะสองชุดจริงๆด้วยนะครับทุกคนก็อ่าผมได้อะไรมาบ้างวะน่าจะชุดฮาโลวีนนั่นแหละกับที่คาดผมหูแมวเฮ้ยไอดีนี้ออกดีอยู่นะเกียร์ผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ผมบอกเลยว่าเกียร์ผมก็กระโหลกอยู่แต่ก็มีโล่จันทรานะครับแต่มันแต่มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะแต่มันไม่มีรถแร่ไงมันก็เลยแบบเรนเจอร์ใช้แร่เยอะนะครับก็รอคริสต์มาสครับช่องสุดท้ายนะครับก็รอไว้ละกันนะทุกคนก็อ่ะเราไปดูในกาชากันต่อเลยนะครับว่าตอนนี้เกียร์เพิ่มโอกาสหรือเปล่าแต่ถ้าจะจำไม่ผิดก็เพิ่มโอกาสเพิ่งหมดไปใช่ไหมเมื่อวานซืนหรือเปล่านะครับอ่ะโอ้โหหมุนนานเลยนะครับเข้าเกมครั้งแรกนะครับทุกคนก็อืมทุกคนสุ่มได้ตัวใหม่กันหรือยังนะครับทุกคนก็สำหรับตัวใหม่นะผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวใหม่เพิ่มโอกาสนานมากครับทุกคนประมาณเจ็ดวันไหมเออเกียร์ไม่เพิ่มโอกาสด้วยเกียร์ไม่เพิ่มโอกาสแต่ก็อยากได้ชิ้นหนึ่งก็คือปืนเลโอนาร์ดนั่นเองนะครับทุกคนก็อ่ะสำหรับตัวใหม่นะครับก็อ่าสำหรับตัวผมมองว่ามันเป็นตัวป่วนชั้นดีเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นดามตัว damage ที่ต้องโหดต้องได้แบบคือต้องมีทุกทีมต้องมีไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าได้มาก็ดีนะทุกคนโหดอยู่นะครับคนอ่ะก็ตอนนี้จะตัดสินใจอยู่เมื่อกี้คือถ้าสุ่มไปอ่ะก็ไม่ได้สุ่มเรนเจอร์นะครับก็โอเค ไอดีนี้ก็มีอาม่าโยมิไม่ใช่ไม่ใช่สิใช่ไหมเออมีเอลซ่าแล้วก็นัสึโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องสุ่มเกียร์ให้มันนะทุกคนอ่ะโอเคเรามาลุ้นกันดีกว่านะผมจะผมจะสามารถคว้าเกียร์ชิ้นไหนได้มาบ้างชิ้นแรกโอ้โหดาบคริสตัลโอ้โหถ้าผมบอกเลยว่าสองร้อยนี่โอกาสออกน้อยมากนะครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ปล่อยของอ่ะในช่วงเซตเกียร์จันทาเซตนั้นคือผมได้เยอะมากนะครับสุ่มได้ทุกครั้งเลยนะครับก็บ้าบุบโอ้โหไม้กวาดไม้กวาดคือผมบ้าคลั่งมากนะครับตอนนั้นเซตเกียร์จันทาหนึ่งพัน ruby คนไปดูคลิปได้ได้ทุกครั้งเลยทุกคนคือแบบหืมนี่เลยนะเออ เออได้โล่มาเยอะมากทุกคนก็มีตัวโอ้โหกำไรบูเฮ้ยมันสามชิ้นแล้วนะเว้ยเพื่อนมันน่าจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ไม่น่าจะได้นะทุกคนก็อย่าลองดีนะทุกคนไม่ให้โอกาสว่ะทุกคน อ่ามันน่าจะมาเป็นรอบเป็นโอ้โห มันก็น่าจะมาเป็นรอบเป็นรอบแหละจบเออจบของจริงเว้ยทุกคนเออหมด หมดปูดทุกคนบอกเลยว่าหมดจริง อ่ะ ก็มี point เลียวนัดโอ้โหหกสิบไม่น่าจะสุ่มว่ะเฮ้ยเหลือเจ็ดสิบบีสุ่มตัวใหม่ดีกว่าเออถ้าได้นี่คือเฮนะทุกคนถ้าได้นี่คือเฮนะแต่ว่าโอกาสออกน่าจะได้อย่าดูอย่าดูถูกดิเออมาเรามาลุ้นกันละกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ โอเคเราจะกดรัวๆเลยละกันหนึ่งสองสิบสิบโอ้โห เจมอีดีวิวแชร์เจมพิการนี่หรอโอ้โหเจมเจ็ดดาวโอเค ก็ไม่ได้จะโหดเลยขนาดนั้นทุกคนคือแบบโอเคไม่เป็นไรนะไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับทุกคนก็ เรารอเดือนหน้าเลยละกันนะทุกคนก็สลับการดองรูบงรูบี้อะไรต่างๆในแต่ละ ไอ ดี นี่คือผมน่าจะอ่าแบ่งเปิดนะครับโดยใช้ตั๋วเปิดมากกว่านะครับไม่น่าจะแตะรูบี้แล้วทุกคนเออก็ โอเคเกียร์ก็น้อยนิดนะฮะทุกคนก็ เออเอ้ยเดี๋ยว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 อัพนี้เป็นอันหกดาวดีกว่าอยากได้อยากได้อะไรอ่ะอยากได้คอนไหม หรือเป็นธนูก็ได้นะครับก็โอเค เอามาให้หมดแหละทุกคนก็คือถ้าได้คอนน่าจะติดธนสึแหละทุกคนนะครับทุกคนก็ อ่าเกียร์เจ็ดดาวผมเป็นครีมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยทุกคนก็เป็นสายไหวพริบเฮ้ยมาแล้วครับหนึ่งชิ้นค้อน ก็บวกได้แค่พลังชีวิตเนี่ยทุกคนก็นอกนั้นก็จะเป็นตัวเลขหมดเลยก็อยากได้เกียร์ดีๆเนี่ยทุกคนอยากได้แบบคาถาคริสต์มาสอย่างงี้ติดให้นัสึเนี่ยครีมผมก็ไม่ได้ใช้นะครับคนมันเป็นเกียร์ใส่ไหวพริบไงก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรนะทุกคนก็อ่ะเดี๋ยวรอใส่ไหวพริบดีๆมาละกันนะสำหรับนัสึก็ติดประมาณนี้นะครับทุกคนก็อ่ะเราจะลองไปเล่นใน พี วี พี เลยละกันนะครับทุกคนว่าอาทีมเรายังจะเจ๋งอยู่หรือเปล่านะครับก็ มา เราจะมาดูโอ้โหทีมนี้ ดู ไอ ดี นี้ครับชื่อชายเองก็ลำบากนะลำบากจริงๆนะสุ่มไม่ได้ตัวใหม่เลยนะครับทุกคนเออเดือนแล้วนี่หรือว่ามันจะใช้ดวงกับเดือนเดือนที่แล้วไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มได้เอลซ่ากับนัตสึโดยออก อ่าโดยออกที่ตั๋วทั้งนั้นเลย คือบอกเลยนะว่าออกที่ตั๋วหมดเลย ออกที่ตั๋วห้าใบหมดเลยคือรูบี้สุ่มถึงการันตี ไม่ได้ตัวใหม่แม้แต่ตัวเดียวคือได้ตัวใหม่เอิมได้สิคือการันตีใช่ไหมมันมันได้ไอตัวเกรย์มานะครับก็ ไม่ได้ไงเออมันใช้งานไม่ได้ไงทุกคนก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรแต่คือโชคดีที่สุ่มได้จากตั๋วนะครับก็ สำหรับนัตสึนี่คือโค้งสุดท้ายจริงๆนะที่ผมสุ่มได้ก็คือห้านาทีสุดท้ายคือได้เว้ยทุกคนแล้วแบบโคตรดีใจด้วยเออก็มีสูตรแหละทุกคนก็ไม่บอกนะครับคนเออเคยบอกไปแล้วแหละเออก็แล้วแต่นะฮะความคิดส่วนบุคความความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เรื่องที่กับเกี่ยวกับภูตผีปีศาจอะไรทั้งนั้นนะครับคือผมทำแล้วสบายใจแค่นั้นเองนะครับทุกคนก็อย่าดราม่านะครับทุกคนอ่ะก็ทีมเราก็ยังจะโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับเอลซ่ากับนัตสึผมบอกเลยว่าถ้าผมอัพนัตสึเป็นร่าง ultra นี่คือเอลซ่านี่คือ reset รัวๆเลยทุกคนก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือแบบ อาศัยอาศัย skill damage จากเอลซ่าอยู่นะครับ ก็เป็น damage ทะลุอมตะทะบวกอ่าทะลวงแนวหลังด้วยคือแบบเฮ้ยครบเครื่องอยู่นะทุกคนเออ ก็เอามา reset ให้โค้ชนี้นักเรียนด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ buff อมตะเนี่ยทำให้ทีมแบบเขาเรียกว่าอะไรแข็งแกร่งขึ้นนิดนึงนะครับถึกขึ้นมากนะครับ เวลาโดนขีปนาวุธจากทีมที่แบบเลเวลสูงๆอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ก็ชนะไปได้นะครับครั้งแรกนะครับทุกคนอ่ะ ก็กะกะจะเล่นสักสองครั้งนะครับ ก็โอเคมา อ่าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะทุกคนนะก็อ่ะ นะครับก็ มาเรามาดูกันต่อเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ก็ อ่าทีมนี้ทีมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรวะทุกคนทีมนี้ก็ชิวๆนะครับทุกคนก็โอเคมา สำหรับทีมนี้หรอก็เออ เป็นตัวเก่าๆซะเยอะด้วยนะครับ ก็มีอะไรอะ มูนนะครับมี บาวโตโคโรสึเฮ้ยเอาจริงๆนะบาวโตโคโรสึที่มันออกมาใหม่ๆ คือผมโคตรอยากได้เลยเว้ยทุกคน skill มันคล้ายๆตัวอะไรวะ skill คล้ายๆบาวชินจิเออ คือตอนนั้นบ้าคลั่งมากไงทุกคนแบบเฮ้ยตัวใหม่มาแล้วตัวมามามาตอนสิบโมงเช้านะตอนนั้นหน้าหนาวด้วยเดือนเดือนเท่าไหร่อะเดือนอะไรวะจำไม่ได้ เออ แต่ก็ คือจำได้ว่าพยายามที่จะสุ่มมันมา แต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร skill มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ก็เออนั่นแหละ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ บทสรุปก็คือสุ่มเกียร์ไม่ได้เลยเลย แต่หีบฮาโลวีนนี่คืออ่าโอเค ผลอ่าสำเร็จนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย